มีหนังสือมาแนะนำนะครับ เล่มนี้นะ การตัดกระดาษนะครับ เป็นการตัดกระดาษ ให้เป็นลวดลายนะ ด้วยวิธีการ พับไปพับมาไม่ต้องเอ่อขึ้นแบบแล้วก็ตอกลายอะไรทั้งสิ้นนะ เป็นแค่การพับกระดาษแล้วก็ พับไปแล้วก็พับมานะครับนะ ศิลปะการตัดกระดาษเป็นลวดลายนะครับของสมบูรณ์ผิวละออนะเนี่ย ภายในก็จะสอนวิธีการตัดกระดาษต่างๆนะครับ นี่ เนี่ยกันอย่างเงี้ย เป็นสายรุ้งแบบนี้นะ เป็นลวดลายแบบนี้ที่เราจะเห็นติดตามงานบุญของไทยนะครับ ใครที่ มองหา หนังสือนะครับที่จะช่วยสอนช่วยบอกวิธีการตัดกระดาษก็เล่มนี้เลยนะ ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ ดูได้เลยที่ตะกร้านะ มีตะกร้าเดียวเองนะครับ หนังสือการ ตัดกระดาษนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ <laughs> ขอ วางเลเยอร์นิดหนึ่ง โอเคนะ วันนี้เราจะมาตัดกระดาษกันนะครับ ขั้นแรกเราก็จะต้องมีกระดาษนะ กระดาษลักษณะนี้นะครับ ก็จะเรียกว่ากระดาษว่าวหรือว่ากระดาษแก้วนั่นเองนะ ที่เรียกว่ากระดาษว่าวเพราะว่าใช้เป็นกระดาษที่ใช้ทำว่าวนะครับ นะ ที่เราจะเห็นเขาใช้ทำว่าวนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการพับนะ พับง่ายๆเลย นี่ ถ้ากระดาษเป็นแผ่น มาแบบนี้นะ เป็นแผ่นปกติแบบนี้นะ แล้วก็ ทบไป ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็พับไปอีกครั้งหนึ่ง นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับอีกทีหนึ่งนะครับ นะ เห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะกระดาษแบบนี้แล้ว คราวนี้เราจะมาวาด เขาเรียกว่าเราจะมาตัดจังหวะลายกันนะครับ ลักษณะการตัดกระดาษนะ จะมีเทคนิคหนึ่งก็คือการพับนะครับ พับเพื่อให้เป็นรอยเป็นริ้วนะครับ ที่เราจะสามารถ เป็นแนวทางในการตัดกระดาษได้นะ อ่า เราก็มาพับตรงนี้ นะครับ พับครึ่งก่อน เดี๋ยววันนี้ผมพับครึ่งก่อนนะ พับครึ่งนะ ความยาวเท่าไหร่นะครับ มันแนวยาวนะ เราพับไปแล้วนะ แนวยาวนะ กว้างเท่าไหร่ เราก็พับครึ่งนะครับ พับไปครึ่งหนึ่งนะ แบบนี้ นะครับ เป็นการกะจังหวะของลายนะ ว่าเราจะให้ลายเนี่ยอยู่ในระดับใดนะ โอเคไหม ใครเข้ามาแล้วฝากเข้าจอเข้าใจด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะ น่ามา ต่อกันนะครับ พอเราพับครึ่งแบบนี้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราทวนใหม่ดีกว่านะ เผื่อคนเข้ามาทีหลังนะครับ วันนี้เราจะมาตัดกระดาษนะที่ใช้ในงานบุญนะครับ ที่เราจะเห็นว่าประดับตามงานบุญไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามนะ หรือว่าจะเป็นงานบุญงานแต่งงานมงคลงานบวชอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะนิยมนะที่จะตัดกระดาษเป็นลวดลายเป็นลักษณะลายไทยประดับประดาตามสถานที่ที่มีงานมงคลนะครับ ช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้ก็จะเป็นสงกรานต์เนาะเราก็อาจจะได้มีโอกาสนะครับ ตัดกระดาษนะครับที่ใช้ในงานบุญกันนะ ลักษณะกระดาษที่เรานะจะใช้ก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้จะเป็นลักษณะกระดาษว่าวนะครับนะ แบบนี้นะ วิธีการพับก็คือเราก็พับ ครึ่งของครึ่ง กระดาษจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆแบบนี้นะ พอดีกล้องซูมได้แค่นี้นะครับ เราก็พับไปครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับแล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็พับไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะ พอเราพับ ครึ่งของครึ่งไปเรื่อยๆก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ พับครึ่งแนวยาวอย่างเงี้ยนะ แนวทางยาวเนี้ยพับครึ่งหนึ่งแบบนี้ พับเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นไกด์ไลน์นะครับเทคนิคหนึ่งก็คือการพับแบบนี้นะแล้วเราก็ใช้นิ้วกรีดให้เป็นรอยนะครับก็จะเป็น เส้นนำทางในการตัดลายได้นะแล้วก็แบ่งจังหวะลายได้เพราะว่าเวลาการตัดกระดาษพวกนี้เราจะต้อง ให้ความสำคัญกับการ แบ่งจังหวะของการตัดลายด้วยนะ อ่าต่อไปเราก็พับไปอีกครึ่งหนึ่ง ก็ง่ายๆก็คือครึ่งของครึ่งของครึ่งนะครับนี่ครึ่งของครึ่งของครึ่งก็จะเป็นแบบนี้พอกรีดก็จะเป็นเห็นไหม ริ้วของลายตัวนี้เราจะให้เป็นตัว ท้องลายก็คือตัวลายหลักๆที่เราจะใช้ประดับนะอย่างเช่นลายประจำยามลายดอกไม้ลายดาวกระจายอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถ ใช้ตรงช่วงนี้ได้ส่วนนี้ก็จะให้เป็นหัวคืออยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนปลายและส่วนขานะครับก็อยู่ด้านล่างที่จะเป็นพิ้วๆริ้วๆนั่นเองนะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ ทุกคนนะ พับตรงนี้นะ ถ้าเราอยากให้ลายเล็กลายใหญ่นะเราก็แบ่งตรงนี้ได้ผมก็จะพับ ตรงช่วงตรงกลางนะ ที่จะเป็นตัวท้องลายตัวลายเป็นส่วนตัวนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะได้เห็นไหมครับตรงนี้เราก็จะได้เป็นสี่ช่อง เนาะ ถ้าเราจะให้เป็นดอกลายนะครับเราก็แค่พับมุมไปตรงนี้ ให้ชนครึ่งหนึ่ง ของกระดาษอีกทีหนึ่งนะครับ พับให้เกิดริ้วเพื่อจะเป็น แนวทางในการตัดลายไหมเราก็จะเห็นเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ ถูกไหมครับนะ ตรงนี้ก็เช่นกันถ้าเราพับจากตรงนี้ไปอีกครึ่งหนึ่ง พับเป็นมุมนะพับเป็นมุมแบบนี้ นะครับ เราก็จะเห็นเป็น ริ้วนะครับ ช่องไฟแบบนี้ตัวเนี้ยเราจะสามารถ ทำให้เป็นตัวลายได้นะ คราวนี้เราจะมา พับในส่วนด้านบนก่อนนะเป็นหัวนะครับ พับครึ่งหนึ่งแล้วนะผมจะพับครึ่งของครึ่งในส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เรามีไกด์แล้วเนาะเป็นเส้นนำทางแล้วนะครับแล้วก็กด ไปนะตรงนี้ อ่า คราวนี้เราจะทำให้เกิด เป็นลายนะครับเป็นลายเหมือนต่อๆกันเหมือนลายลูกแก้วนะ เราก็จะตัดเป็นเหลี่ยมๆนะเราใช้กรรไกรนะครับตัดลงไปแบบนี้เฉียงๆนะ อ่าตัดมาอีกที่ ตัดเข้าไปนะครับตรงนี้แล้วเราก็บิดกระดาษนิดนึงนะครับตัดออกมา อ่าตัดเข้าไปตรงนี้ บิดกระดาษนิดนึงอ่าตัดออกมา ตัดเข้าไปตรงนี้บิดกระดาษนิดนึง ตัดออกมานะครับ ตัดเข้าไปตรงนี้นะครับบิดกระดาษนิดนึงตัดออกมา แล้วก็ตัดตรงนี้อีกทีอ่า คราวนี้เราจะได้ริ้วเห็นไหมเป็นลายลักษณะลายลูกแก้วนะครับเป็นลายขนาบ เป็นแนวตรงนี้นะ อันนี้เราจะ ทำเป็นสองแถวก่อนแล้วกันนะครับ อ่าด้านบนด้านล่างนี้ เก็บตรงกลางไว้ก่อนนะ ตัดตรงนี้ทำไมเพื่อให้เป็นแนวให้เรารู้ว่าบริเวณนี้เราจะใช้ไว้เป็นส่วนบนนะ ไว้ติดกับคือเพดานคานบ้านอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใส่ลวดลายเยอะเพราะว่า ถ้าเราใส่ลวดลายตัดเยอะๆมันก็จะความแข็งแรงน้อยเวลา นำไปติดบนขื่อบนเพดานแล้วก็จะทำให้ขาดง่ายนะครับอ่าจะประมาณนี้ เห็นไหมเราก็จะได้ประมาณนี้แหละ นะครับต่อไป เราก็จะตัดริ้วข้างล่างด้วยนะ ด้านล่างตรงนี้ สักครู่ อ่าด้านล่างตรงนี้นะ เพื่อเป็นแนวก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะตัดเป็นลายดอกสี่กีบหรือประจำยามนะครับ ประจำยามเขาก็จะมีสี่กีบ นะ เพราะบางทีลายประจำยามก็จะเรียกว่าลายดอกสี่กีบเหมือนกันนะครับนะ นะ อันนี้ผมจะตัดอีกแถวหนึ่ง แล้วก็พับไปได้เลยถ้าใครกะระยะไม่ถูกก็พับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไปก่อนนะครึ่งหนึ่งคราวนี้ด้านล่างเรามักจะเห็นเป็นริ้วๆเพื่อให้ผิวถ้าเราอยากให้เขาผิวเยอะเราก็ เว้นช่วงข้างล่างเยอะก็ได้นะครับอันนี้ก็ตัดเป็นครึ่งหนึ่งผมจะตัดเป็นสองแถวนะ ลายลูกแก้วเนี่ย ถ้าลายลูกแก้วในงานศิลปะไทยเราก็จะเห็นเป็นกลมๆมันเนาะแต่คราวนี้ถ้าตัดกระดาษอะ ตัดขนาดเล็กให้กลมมันค่อนข้างยากกับการใช้กรรไกรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ เราก็จะเห็นเขาตัดเป็นสามเหลี่ยมกันเนาะ อ่า เนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยเราได้หัวได้ท้ายแล้วนะ โอเคไหม ได้หัวได้ท้ายแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะเราก็ จะมาตัดตัวลายตรงกลางกันนะครับ คราวนี้เพื่อให้ง่ายเนาะ เราจะตัดใหญ่หน่อย อ่ะอันนี้พับครึ่งไปแล้วนะเนี่ย เราได้หัวได้ท้ายแล้วนะเนี่ยนะ หัว ท้ายนะครับเราก็พับครึ่ง แบบนี้ อันนี้ อันแรกเรากะใหญ่ไปเนาะอันนี้เรากะเล็กไปอันนี้เพื่อการทุกคน เริ่มต้น ทำยากก็ ทำลายใหญ่หน่อยอ่าพับครึ่งไปแบบนี้หนึ่งทีนะเห็นไหมครับ เห็นเนาะ พับครึ่งไปแบบนี้หนึ่งที พับกลับมาอีกทีหนึ่ง งงไหมเอาทวนทีพับไปทางนี้หนึ่งครั้ง นะครับ อ่าแล้วพับกลับมาอีกหนึ่งครั้ง พับทำไมเพื่อให้มันเป็นริ้ว ริ้วกลีบลายแบบนี้เห็นไหมครับเป็นริ้วกลีบลายแบบนี้ นะ เห็นไหม คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้ เขาพอดีเราก็จะต้องตัวที่เราพับตรงนี้ ให้เป็น เหมือนสี่เหลี่ยม ด้านเท่าแต่มุมเฉียงแบบนี้เราก็จะได้ลักษณะโค้งเป็นแบบนี้อะไรเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะกีบอ่ะคราวนี้เรามาตัด เดี๋ยวเราตัดแบ่งเลยนะเนี่ยตรงนี้นะ พับแล้วก็เฉียงนะตรงนี้อ่าเฉียงนี้ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นเหมือนลูกแก้วเป็นริ้วไปก่อน เพื่อให้เราเห็น แนวเส้นลายก่อนแต่ว่าเราจะไม่ตัดลูกแก้วใหญ่มากเราจะตัดเป็นอันเล็กๆนะเดี๋ยวนะ จะตัดเป็นเล็กๆ ตัดเป็นเล็กๆลงหน่อย เล็กๆหน่อยนะครับ เราจะตัดเล็กๆลงหน่อย ให้เห็นเป็นริ้วเพราะว่าถ้าตัดใหญ่มากอะ กระดาษจะขาด นะ คราวนี้กระดาษขาดเนี่ยก็คือลายเราก็จะตัดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดริ้วให้เล็กๆหน่อยนะ อ่า ต่อมา อ๋อเล็กไปไม่ขาดอ่า เนี่ยอันเนี้ยสังเกตไหมว่ากระดาษอะกรรไกรเราตัดเข้าไม่ถึงอ่าไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นเราก็ซ่อม ซ่อมโดยวิธีนี้นะครับ อ่าเห็นไหมก็จะเป็นริ้วละ คราวนี้ถ้าอยากจะให้เห็นชัดขึ้นอีกอ่ะ เราก็ตัดตรงนี้เส้นเฉียงตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมอ่าอีกทีหนึ่ง เราเห็นตรงนี้แล้วนะครับ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะตัดเฉียงไปตรงนี้ เรามีเส้นไกด์อยู่แล้วเนาะอ่าเราพับ อ่าคราวนี้เรา ดูเส้นไกด์ได้เลย ก็ตัดเป็นเหมือนลูกแก้วเหมือนกัน ไหม อันนี้เราตัดอีกทีนึง เป็นริ้วลูกแก้วเหมือนกัน เนี่ยเป็นลายแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ คลายให้ดู <coughs> มาแค่นี้เราก็จะได้ตัวลายแล้วไหมครับ อันนี้ถ้าเราจะทำเป็นกลีบลายนะ เดี๋ยวเราทำทีละส่วนแล้วกัน ลายประจำยามหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือลายดอกสี่กลีบนะครับ ตัดงี้ เข้าไปแบบนี้นะ มาเนี่ยลักษณะ นี่นะครับ ตัดเฉียงกลับเข้ามา นี่ มา อีกข้างหนึ่ง ตัดเข้าไป นะฮะ แล้วก็ตัดเฉียงเข้าไป อ่าอีกครั้งหนึ่ง นี่ เห็นไหมเราจะได้รูป เป็นกลีบดอกลายแล้วนะ ตรงกลางนะครับถ้าอยากจะให้เป็น เกสรเนาะ ดูเป็นไส้ไหนประจำยามก็จะมีตรงกลางเป็นกลมๆนะ แต่ไม่เป็นไรเราทำเป็นดอกอันนี้เราจะคลายให้ดูเห็นไหมเราก็จะได้ลักษณะดอกลายแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ลักษณะดอกลายแล้วนะ อ่า คราวนี้บนล่างเนี่ยเราจะใส่ลายก็ได้ หรือว่าเราจะพอแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่คราวนี้ตรงนี้มันไม่เต็ม ผมจะตัด ริ้วอีกทีหนึ่ง ให้เป็นเหมือนลายลูกแก้วอีกทีหนึ่ง เพื่อจะได้ ด้านล่างด้านบนมีเส้น ทิศลาย เสร็จแล้วนะเนี่ยคราวนี้ต้นส่วนท้ายนะ อันนี้ ส่วนท้ายเราก็สามารถตัดเป็นริ้วๆได้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะ มาคลี่ให้ดูนะ หมายเป็นดอกลายเลยไหมครับ นี่ นะ นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งอันนะ ตอนนี้เราก็จะสามารถมีสายรุ้งที่เป็นลายไทยนะครับ เป็นแบบไทยๆนะ ไปประดับประดาวันสงกรานต์ปีนี้ได้นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะ ตัดกระดาษเป็นลายไทยนะ แล้วก็ถ้าใคร อยากได้ตัวช่วยนะครับ หรือว่าอยากได้ หนังสือที่จะสอนการตัดกระดาษแบบว่าไม่ต้องใช้ ขึ้นแบบแล้วก็ใช้สิ่วตอกนะ เป็นลักษณะที่ผมสอนอยู่เนี่ยคือพับแล้วก็ตัดนะครับ ก็ สามารถนี่นะ นี่เลยหนังสือเล่มนี้นะครับ เห็นไหม ศิลปะ ศิลปะการตัดกระดาษเป็นลวดลายนะครับ สงกรานต์นี้นะครับ ใครจะตัดกระดาษเพื่อที่จะ ไปประดับประดางานบุญนะ ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ศิลปะการตัดกระดาษเป็นลวดลายนะ คลิกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ผมติดตะกร้าไว้ให้แล้วนะ คลิกกดตะกร้ากันได้เลยนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะ คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ต้องคลิกตะกร้าด้านล่างตรงนี้ อ่า คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับนะ อ่า ใครสนใจก็คลิกตะกร้าได้เลยนะ สำหรับ หนังสือการตัดกระดาษนะ ให้เป็นลวดลายไทยแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะ อ่า เรียบร้อยครับ สำหรับการตัดกระดาษวันนี้ นะ สนใจหนังสือก็นี่เลย นี่ ศิลปะการตัดกระดาษ ให้เป็นลวดลายนะครับนะ ถ้าใครสนใจก็คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับนะ